ผื่นหรือจุดบริเวณใต้ตาหรือรอบดวงตาเป็นหนึ่งในภาวะที่พบบ่อยที่คนไข้มาในห้องตรวจโรคผิวหนัง วันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะ syringoma ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงผื่นจุดตุ่มบริเวณที่อยู่รอบๆดวงตา เป็นหนึ่งในภาวะที่พบบ่อยหรือภาวะ syringoma ค่ะ ผื่นส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นลักษณะผื่นเป็นสีเดียวกับผิวหนัง หรือเป็นสีขาวอมเหลืองได้ ส่วนใหญ่ขนาดอยู่ประมาณ 1-3 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนใหญ่อยู่บริเวณรอบดวงตา แต่อาจจะพบในบริเวณอื่นได้ เช่นบริเวณศีรษะ บริเวณรักแร้ บริเวณหน้าอก บริเวณอวัยวะเพศเป็นต้นค่ะ แล้วก็ภาวะนี้นั้นส่วนใหญ่ไม่ได้มีอันตรายอะไรค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ cosmetic concern ทำให้คนไข้มาตรวจที่ห้องตรวจโรคผิวหนังค่ะ โดยอาการส่วนใหญ่นั้นมักจะพบในเพศหญิงค่ะ แล้วก็มักจะพบตั้งแต่เข้าสู่วัยรุ่นนะคะ วัยทำงานค่ะสำหรับการวินิจฉัยโรคนี้นะคะ สามารถดูจากอาการที่ชัดเจนได้เลยค่ะ แต่ในรายที่อาการไม่ชัด อาจจะนำชิ้นเนื้อเล็กๆ มาตรวจวินิจฉัยด้วยการทำ skin biopsy ค่ะสำหรับการรักษานั้นเนื่องจากโรค syringoma นั้นเป็น benign neoplasm ก็คือเป็นเนื้องอกของท่อต่อมเหงื่อค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น benign คือไม่ได้มีอันตราย ส่วนใหญ่ไม่ได้กลายเป็นมะเร็งอะไรค่ะ แต่ในรายบางรายของคนไข้มีเรื่องของ cosmetic concern รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่ชอบบริเวณผื่นค่ะ การรักษาก็สามารถที่จะทำลายบริเวณรอยโรคได้ โดยการใช้เลเซอร์ เช่น CO2 เลเซอร์ หรือการทำ ablative ด้วยวิธีอื่น เช่นการจี้ไฟฟ้าค่ะ ส่วนการใช้ยารักษานั้นข้อมูลอาจจะมีไม่มากค่ะ แต่ก็มีรายงานความสำเร็จในการใช้ยา oral isotretinoin หรือยากินวิตามิน A นำมาใช้ในการรักษาค่ะ ผื่น syringoma นั้นเป็นหนึ่งในผื่นที่พบบ่อย เป็นจุดที่บริเวณรอบๆดวงตา พบได้ในผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ cosmetic concern เป็นหลักค่ะ ส่วนใหญ่ไม่มีอันตราย แต่ถ้ากังวลเรื่องของ cosmetic ไม่อยากให้มีผื่นชนิดนี้อยู่ แนะนำพบแพทย์เพื่อเข้าสู่การรักษาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ